สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พามาเที่ยวเมืองน่านจ้าพี่น้องจ้า วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดของเรานะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาพักผ่อนที่เมืองน่าน จังหวัดน่านจ้า น่านว่าแล้วนะจ้า ตื่นเช้ามาเฮาเฮ็ดหยังล่ะจ้า เฮาก็ไปปั่นจักรยานกันจ้าพี่น้องจ้า ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะจ้าพี่น้องจ้า เอ้ย ไปจ้าพี่น้อง น่าน แข้งบีแข้งปั่นมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า รีสอร์ทตรงนี้เขาจะมีที่ปั่นจักรยานนะคะ มีจักรยานให้เฮาพร้อม ตื่นเช้ามาพร้อมที่จะออกกำลังกายจ้าพี่น้องจ้า ปั่นจักรยานไปกับคุณสามีจ้า ปั่นไปค่ะ ปั่นเข้าไปค่ะ ปั่นจ้า ปั่นหน้าดำหน้าแดงกันไปนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า ม่วนบ่คะ ม่วนค่ะ ม่วนจ้า ปั่นไปค่ะ ออกกำลังกายนะจ้าพี่น้อง ผู้ใดว่างๆ นะคะ มาปั่นจักรยานนำกันนะจ้า พากันปั่นจักรยานอยู่บ้าน แล้วก็มีจักรยานปั่นนำกันค่ะ ตอนเช้าตอนแลงนะจ้า ออกกำลังกายนะคะ เผอิญมาปุ๊บมาพักรีสอร์ทนะคะ ก็เลยมีจักรยานให้ปั่น เราก็เลยใช้โอกาสนี้เลยค่ะ ออกกำลังกายด้วยกัน แล้วก็ปั่นล้อมรีสอร์ทเพิ่นนะจ้าพี่น้องจ้า รีสอร์ทเขามีบริเวณให้เราปั่นเยอะแยะนะจ้า เดี๋ยวจะเอาทริปทัวร์ของน่านมาให้เบิ่งนะคะ EP หน้านะจ้า บายบายจ้า